กินกับเส้นพาสต้านะคะ กินกับเส้นพาสต้าอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ ผักก็จะเป็นผักจากสวนเราเองนะคะ ก็มีผักสลงสลัด มีแตงนะคะ มีข้าวโพดนะคะ มีต้นหอมนะคะ มีผัก สลัดข้างใต้นะคะพี่น้องคะ โอ้กินแล้วเหรอคะลูก ไม่รอมามิก่อนเลยนะคะโอเคพี่น้องได้เลยทานยังคะมามากินด้วยกันมากินข้าวกับเอนะคะ เป็นเส้นพาสต้านะคะ แล้วก็เราไม่มีเส้นขนมจีนเราใช้เส้นพาสต้าแทนเนาะกับแกงแกงกะทินะคะ แกงกะทิหมูบดนะคะสไตล์ง่ายๆ บ้านเราเองเนาะแล้วก็กับบวบฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงก็จะเป็นผักจากสวนนะคะ มาเลยค่ะฟ้ามาเลยค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องค่ะลูกก็ทนไม่ไหวแล้ว น้ำลายแตกฟองนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ ก็มาเลยค่ะเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ เอ้ยแล้วนี้ก็เราก็ตักแกงกันนะพี่น้อง อืมมาค่ะ ตักน้ำยาก่อนนะคะโอ้น้องเบลค่ะระวังลูก ไม่ต้องยักหรอกลูกเพราะมันเผ็ดนะคะลูก เผ็ดมากๆนะคะ แกงแดงนะคะ เป็น เราไม่มีเส้นขนมจีนนะคะวันนี้เราก็เลยต้องใช้แบบ
Stop, stop,
แกงแดงราดลงไปเลยนะคะพี่น้อง
stop.
อื
Baby shark do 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 do.
ม
Baby shark do do do.
มากันเลยค่ะพี่น้องค่ะพาสต้านะคะ แกงกะทิพาสต้าหมูสับนะคะ มามากินกันกินกันนะคะ มากินกันนะคะ อืมพูดไปก็น้ำลายแตกฟองพี่น้อง อืม รีบกินนะคะ ก่อนที่รถเข้ามา มีข้าวโพดนะคะ อืมอร่อย พี่น้องได้ทานค่ะพี่น้องค่ะได้ทานเนาะวันนี้ เมนูต่างดาว เส้นขนมจีนหมดพี่น้อง เลยใช้เส้นก็เลยทำเอาเส้นพาสต้ามาทำมาแทนขนมจีน ก็ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะเออ ได้อยู่ได้อยู่ อืม ที่ประจำเราก็จะอยู่ในครัวเหมือนกันนะพี่น้องนะอยู่ในครัวนะคะเพราะว่า ข้างในจะ เด็กเขาเล่นอยู่ข้างใน นะคะ อืม อร่อย มากินด้วยกันด้วยพี่น้อง แตงสดๆจากสวนนะคะ อันนี้อุตส่าห์เอามาประดับจานพี่น้อง ลูกหมา มากัด ลูกหมาแอบมากัด <laughs> เส้นพาสต้า ค่ะ เส้นขนมจีน เส้นขนมจีนเส้นกระปุยหมดพี่น้องเด้อ ไม่แคร์ก้าง มีเส้นพาสต้าเราก็กินได้ เส้นพาสต้าก็แซ่บคือเขา โอ้ย โอ้ย อืม คิดถึงพี่น้องทุกคนนะจ้า มากินมากินด้วยกันนะคะ เคยทำอะไรกินเล่าสู่กันบ้างเนอะ เล่าสู่กันฟังบ้างเด้อนะคะพี่น้อง เราก็เมนูต่างแดนเด้อจ้านะคะ ผักสดเยอะเลย อืม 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 พอ เส้นพาสต้าพี่น้อง พอแก้ขัดได้อยู่ด้วยจ้ะ ใครไม่มีก็เอาพาสต้ามาทำเนอะ มันคล้ายมันเส้นใหญ่เนาะมันคล้ายกับ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ บ้านคอยฝนตกวันเนี้ย น้ำจะท่วมอีกแล้ว ดีนะเกือบท่วม ดีที่ยังไม่ท่วม อืม ขอบคุณนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ พอแล้วค่ะ <laughs> เอ็มเอ็มเอ็ม กินเส้นใหญ่แล้วมันทำให้รู้สึกว่าอิ่มไวมาก หรือว่าเพราะเรากินผักเยอะด้วย เนาะ ค่ะขอบคุณมากเลยจากพ่อแม่พี่น้องที่แบบส่งเข้าอ่าส่งกำลังใจมาให้เอยะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เนาะขอบคุณมากพ่อแม่อ่าขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่แล้วก็ อ่าฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดอ่า subscribe กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดให้เอด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ รีบไปตอบคอมเมนต์แล้วก็รีบไปเยี่ยมพี่น้องทุกคนนะคะ ถ้าว่าเอไม่ไม่ได้ไปหรือว่าไปช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ยังไงก็พยายามตาม ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องทุกคนนะคะ แน่นอนนะคะ ก็ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ